นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
การแต่งรถถึงขนาดเปลี่ยนหัวฉีดกันนั้นมีผลอย่างไร วันนี้เรามีความรู้ในการเปลี่ยนหัวฉีดมาฝากเพื่อนๆครับ การเปลี่ยนหัวฉีดใหญ่ขึ้นก็กินน้ำมันเพิ่มมากขึ้นเป็นธรรมดาครับ ส่วนรูในการฉีดนั้นจะหกรู เจ็ดรู แปดรู เพื่อการกระจายตัวของน้ำมัน และในเงื่อนไขนั้นๆ ยังมีเรื่องขององศาของรูการฉีดอีก แตกแยกออกมาเป็นรุ่นนั้นรุ่นนี้ ให้เลือกจับจองมาใช้กัน เช่น แปด รู นาวาร่า จี ที เอ็กซ์ เก้าสี่เจ็ด เอ เก้าสี่เจ็ด บี เก้าสี่เจ็ด ซี เก้าสี่เจ็ด ดี นี่ก็เป็นประเภทแปดรูทั้งนั้น แต่มีคุณสมบัติบางอย่างที่ต่างกัน แต่ขอยืนยันว่ารถทุกตัวกินน้ำมันมากกว่าเดิมแน่นอน แต่กินช่วงสั้น สองจุดห้า สี่ ดี ห้าหก หัวฉีด หก รู ขนาด ศูนย์จุดหนึ่งห้าสาม มิลลิเมตร เดิม สามจุดสอง สี่ เอ็ม สี่หนึ่ง หัวฉีด หก รู ขนาด ศูนย์จุดหนึ่งหก มิลลิเมตร เดิม สองจุดห้า วี จี สี่ ดี ห้าหก หัวฉีด เจ็ด รู ขนาด ศูนย์จุดหนึ่งห้า มิลลิเมตร เดิม การตกแต่งด้วยการดันราง หากมากเกินไปจะทำให้เกิดการเค้นของคันเร่ง และไม่สามารถระบายออกได้ทันในหนึ่งช่วงเวลา แต่หากจะออกก็ต้องออกแบบเค้นในรูปเดิม ทำให้เกิดการเค้น เกิดความร้อน อาจเกิดการบวม หรือเกิดการติดขัด ก็แล้วแต่จังหวะจะเกิด แต่การเปลี่ยนฮาร์ดแวร์รับรองนั้น เป็นการระบายแรงดัน และเพิ่มช่องทางออกของน้ำมันสู่ห้องเผาไหม้ได้อีกทางหนึ่ง โดยในหนึ่งช่วงเวลานั้น จะสามารถรับรองการจ่ายน้ำมันเข้าไปในห้องเผาไหม้ได้มากกว่า จึงไม่จำเป็นต้องเค้นนาน ดันเยอะ สังเกตว่ารถที่เปลี่ยนหัวฉีดใหญ่จะใช้รอบเครื่องต่ำกว่าปกติ ในการเคลื่อนย้ายความเร็วหรือเรียกว่ามีกำลังเพิ่มขึ้นนั่นเองครับ การเพิ่มกำลังเครื่องด้วยการใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ด้วยการสั่งจ่ายจังหวะการฉีดใหม่เช่น กล่องปรับการฉีด หากมีการเค้นกันนานก็ยังก่อปัญหาให้กับหัวฉีดเดิมอยู่ เพราะเค้นแต่การควบคุม แต่ระบบไม่ยอมรับ การสั่งเครื่องยนต์ทำงานด้วยการสร้างระบบโปรแกรมสั่งจ่ายใหม่นั้น ก็ทำได้ในระดับหนึ่งไม่เกิน factor ที่เผื่อค่าไว้ หากมากกว่านั้น มากๆแล้วไม่มีฮาร์ดแวร์รับรอง ก็ยังไม่สามารถให้การตอบสนองได้ดีดังใจ ถ้าจากรุ่น หนึ่งร้อยสี่สิบ แรงม้า มาเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้า แก้ด้วยโปรแกรมง่ายกว่าที่จะทำระบบ วี จี Turbo รับรอง ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจอย่างมากๆ รถเดิมไม่แต่งกล่อง หากมาใส่หัวฉีดใหญ่จะดีกว่าหรือไม่ จุดนี้ต้องบอกเลยว่าไม่จำเป็น เพราะเสียเงินโดยเปล่าประโยชน์ เพราะการเพิ่มไปหัวฉีดที่ใหญ่แล้วจำเป็นต้องเพิ่มแรงดันหัวฉีดเข้ามาอีก และทั้งหมดนี้ก็คือผลของการเปลี่ยนหัวฉีดนั่นเองครับ
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในวันนี้ ในครั้งต่อไปจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันด้วยนะครับ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าถูกใจกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ